มาครับวันนี้เป็นครั้งแรกของการเล่นเกมอะไรนะล่าผี
Introduce ไอ้สัส เอาละครับผม
นี่เขาบอกให้ใส่หูฟังด้วยนะ
กำเนิดเทพล่าผีคนใหม่ครับน้องครับ
หมอปลายังต้องชิดซ้าย
<laughs> มันจะมีไฟล์แมทเห็นปะ428621
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอเชียนะเว้ย
ใส่ว่า
มึงกดเพย์ไปก่อนเว้ยกดเข้าเพย์ไปก่อนแล้วแบบมันจะมีซ้ายล่าง
เออก็พูดสิก็พูดสิเออ เข้าเพย์แล้วไปจอย
<laughs> คุยเลย
private game ป่ะ โค้ดอะไรครับโค้ดอะไร
428621นะครับแจ็ค
428621เอ้ยทำไมกูเป็น
กูจะเลือกจ็อบให้
ผู้หญิงอะ
มึง change เนี่ยกด
ชื่อ M
change เนี่ยเห็นไหมมันจะ change แบบ change หน้ามึงสัตว์
L อ๋ อ
มึงรู้เวลกูดิ
ทำไมไหนโว้เวล153มึงเล่นทุกวันปะเนี่ยแล้วกูเวลหนึ่งอะ
เมื่อก่อนเล่นบ่อยเมื่อก่อนเล่นบ่อย
เอาเลยเอาถ้าเลเวลเยอะแล้วมันทำไมได้อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่บอกว่าเล่นเยอะแค่นั้นเอง
เลเวลเยอะแบบไม่ได้จะแบบสู้กับผีได้อย่างเงี้ยหรอ
ไอ้เกมพี่นี่แม่งสู้ผีไม่ได้แล้วไม่มีตู้ผีแต่
<laughs> แล้วมันทำอะไรวะถ่ายรูป
สืบอ่ะเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวไปสืบหาผีอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูจะ
อ๋อ
บอกนะครับทีละ step มึงเป็นนะมึงเลือกได้ยังมึงเลือกแล้วมึงกด ready up เลย
หรือว่าเราเป็นแฝดกันวะไอ้เหี้ยมันจะได้งงเนี่ย
ผีงงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยงงไอ้เหี้ยกูหลอกใครดีวะไม่เอาไม่เอา
มึงกด space bar ได้นะเว้ยเพื่อออกมาหน้าเนี่ยหน้าที่แบบเป็นคนเนี่ย
อ๋อ
แล้วเราจะเดินกด shift มึงจะเดินไวขึ้นนิดนึง
อ๋อ
นิดเดียวจริงๆเนี่ยกด
เออเออ
shift มึงจะเดินไวขึ้นนิดนึงครับ
เออรู้สึกไวขึ้นนิดนึง
<coughs> โอเคหยิบของกด E เนี่ยหยิบของมาสมมติมาหยิบลูกบาสใช่ไหมกด E นี่
ไหนวะไหนลูกบาศก์
สล็อตที่ถือเราจะมีแค่3สล็อตนะเว้ยเวลาเปลี่ยนก็กด Q เปลี่ยนฮะวางก็กด
ระวังอะระวัง
G ทิ้งนี่
อ๋ออ้าวเฮ้ยไว้วางดีๆอะ
มันโอเคกด ready up ดิตัดจะได้เข้าเกมมึงกด space bar ทีเพื่อเข้าหน้าเฮียเนี่ย server lobby เนี่ย
อ๋อ ready up โอเค
กู add ของให้แล้วที่เรากำลังจะไปต่อไปนี้นะครับ
คืออะไรครับ
เป็นบ้านปริศนา โอเคนะมาตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน
ทำไม บ้านใคร
อันนี้นะครับอันนี้คือชื่อสถานที่เราอยู่เห็นไหมครับ Ridgeview Road House จะเป็นแบบบ้านติดถนน
อันไหน อันไหน อ่า
อันนี้เป็นภารกิจนะครับเป็น optional objectives ของเรานะครับ
อืม
จะมีทั้งหมด4ข้อไอสัตว์มาดูนี่ตรงนี้
ไหนวะ
objective ที่ 1 ก็คือหาผีนะ
เอาไปคนดูเอาดูผมจัง อ่าโอเค
ว่าผีเป็นยี่ห้ออะไรข้อที่2นะครับ
เป็นผีอะไรอืม
หาความผิดปกติด้วยไอตัว EMF reader นะครับ EMF reader คือตัวนี้เนี่ย
ไหนไหนไหนแล้วเครื่องจับผีเฮ้ยมีไม้กางเขนด้วยเหรอ
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ เห็นป่ะเห็นป่ะ
เออทำไมเอาหัวซุกเข้าไปขนาดนั้น
มันมีไม้เก่งด้วย
อ๋อ
<coughs> อันนี้คือ EMF reader นะครับ
เอามาให้ผมดู
เวลาเนี่ยเดี๋ยวกูโยนไหมเวลาที่สัตว์ ไอ้สัตว์ เวลาที่มีแบบมีความผิดปกติมันจะขึ้นใช่
วางดีๆไหมนะ อ๋อ แล้วผมต้องเอาไปปะ
นั่นนี่คือภารกิจที่สอง ภารกิจที่สามของเรานะครับ
อืม
ให้แบบว่า ตัวสมาชิกในทีมของเรานะครับพบเจอกับ Ghost Event หรือว่าความผิดปกติที่ผีจะทำนั่นเองนะครับก็จะมีแบบผีมาแห่ใส่หูมึงอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแค่นั้นเหรอก็คือผ่านใช่ไหม
แล้วข้อสุดท้ายนะครับ prevent the ghost from hunting with crucifix crucifix คือไม้กางเขนก็คือว่าป้องกันการถูกล่าจากผีโดยไม้กางเขนนะครับ
เอาป้องกันผี อ๋อ
ที่การก็คือเราจะโยนไม้กางเขนไว้เนี่ยไว้ตรงบริเวณที่ผีมันแบบมันกำลังล่าเราอะให้ผีมันเหยียบไม้กางเขน
อ่า โอเค
แล้วไม้กางเขนจะหักแล้วผีจะหยุดล่าโอเค
อ๋อเอาแล้วคราวนี้คุณจะถืออะไรไปคุณนนท์
อัน ดับแรกนะครับมาเอานี้ก่อนเลยไฟฉายมึงต้องมีไฟฉายห้องมันมืดสัตว์เลยอันล่างนี้นี่
โอเค
เออ
โหหยิบ
คุณสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วคุณยังเปิดไฟฉายได้ก็คือให้กดทีนี่
กดที
เวลาไม่ได้ถือไฟฉายใช่ไหมมึงกดทีมันจะเปิดปิดไฟ
อ๋อ โอเคโอเค
เหมือนมือถือแต่ว่ามึงต้องมีไฟฉายด้วย
โอเค
อันดับต่อไปวิธีการที่จะหาห้องผี
อืม
basic สุดคือใช้นี่เทอร์โมมิเตอร์
อ่า
หยิบขึ้นมาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเวลามึงแบบไปค้นเจอห้องผีใช่ไหมอุณหภูมิมันจะแบบต่ำกว่า10ไม่ก็ติดลบ
เออ ไหนลองดูดิ
ในบางที่
ลองวัดมึงดิ
5ว่ะไอ้เหี้ยมึงแย่แล้วเนี่ย
วัดยังไงอ่ะกูไม่เห็นวัดได้เลยกดอะไรอะ
กดคลิกขวาเพื่อใช้ของไงคลิกขวาเพื่อใช้ของเปิดปิดของอันนี้จะเป็น
อ๋อ 21
กล้องใส่หัวแล้วนะครับปกติถ้าเล่นกันเยอะกว่านี้มันจะมีคนคอยดูอยู่บนรถ เห็นไหมเห็นที่หัวกูป่ะเนี่ยใส่ละ
อ่า เออเออ แล้วกูใส่ยัง
มันเอาภาพวิดีโอมันแสดงที่นี่มันกดเมาส์เพื่อเปลี่ยนได้เห็นป่ะอันนี้จะเป็นแบบของมึงอันนี้ก็แบบเราสามารถเอาวิดีโอเนี่ยไปตั้งในบ้านเพื่อมาดูจอตรงนี้ได้
ไหนวะ ตรงนี้อ๋อ
โอเค
อืม
สิ่งที่รู้ต่อไปคือคุณสามารถกด J เพื่อเปิดสมุดได้สมุดนี้จะมีความรู้เกี่ยวกับผีอยู่ว่าผีแต่ละชนิดมีอะไรบ้างแล้วเราต้องหาอะไรบ้างเพื่อให้เจอผีเห็นปะผีมันจะมีหลายชนิดเลยแล้ววิธีการหาก็มึงเปิดไปหน้าสุดท้ายกดแบบอันบนเป็นหน้าสุดท้ายมันจะมีแบบ
อ่า chapter อืม
evidence file เนี่ยก็คือว่ามึงเจอเงี้ยไออะไรวะเบาะแสอะไรบ้างสมมุติว่า EMF ที่มึงถืออยู่มันขึ้นแบบ5อันอย่างเงี้ยก็เป็นเบาะแสได้
ใช่ EMF เลเวล 5ใช่ป่ะ
ต่อมา Spirit Box Spirit Box คืออันนี้คือวิทยุโทรโข่งนี่ถ้ามึงคุยกับผีแล้วผีตอบใน Spirit Box ก็คือว่าเรามี evidence ตัวนั้น
ไหนวะ
นี่อันนี้เห็นปะอันนี้ดูมือกู
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย เวลาคุยในเกมใช่ไหมมึงสามารถกด V กด V จะเป็นการคุยในเกมเพื่อคุยกันใกล้ๆกด B กด
แล้วได้ยินไหม
B จะเป็นคุยในวิทยุกด
B B B
B จะคุยกันไกลๆได้
อ่าแล้วกด V อ่ะ
ในกรณีกด B คุยใกล้ๆไงมันถ้าอยู่ไกลจะไม่ได้ยิน
แล้วอีกเครื่องนี้
อันนี้คือ Spirit Box อันต่อไปคือ Fingerprint Fingerprint เราจะใช้อันนี้ไฟฉายนี่เห็นป่ะอันเล็กๆเนี่ย
เออ
นี่มันจะเป็นแสงสีม่วงเห็นป่ะ
อ่าเออ
ถ้าส่องแล้วเจอลายนิ้วมือมันเป็นลายมือเรืองแสงเว้ยนั่นแหละคือ
อ่า
Fingerprint ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องหาจุดที่ผีอยู่ก่อนให้เจอก่อนอันสุดท้ายไออันต่อมาเป็น
อ่า
Ghost Orb Ghost Orb เราต้องเอากล้องไปตั้งเว้ยแล้วไปดูในกล้องดูในหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นดวงไฟวิญญาณขึ้นในวิดีโอเว้ยคือ Ghost Orb
อ่าตัวไฟวิญญาณใช่ไหมเออโอเค
โอเคอันสุดท้ายเป็น Ghost Writing Ghost Writing ก็คือว่า
อ่าเมื่อกี้บอกอันสุดท้าย
มันเห็นสมุดดีป่ะสมุดดีป่ะ
อ่า
เอาสมุดนี้ไปวางในห้องผีอะถ้าผีเขียนน่ะนั่นคือ Ghost Writing
ไอ้เหี้ยผีเขียนด้วยเหรอวะ
มันเขียนว่าควย แล้วก็อันสุดท้ายเห็นไหมอันสุดท้ายเป็น freezing temperature freezing temperature ก็คือถ้ามึงเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปส่องแล้วติดลบอะนั่นคือ
โคุยเอาไป
freezing หรือไม่ว่าถ้ามึงยืนอยู่แถวๆที่ผีอยู่อะแล้วมันไอออกปากมึงนั่นคือ freezing เวลาเราใส่ครบ3อันเนี้ยมันจะเลือก
เอา ฟาว
ghost type ได้เลยว่าผีเป็นชนิดอะไรก่อนเข้าบ้านต้องเก็บกุญแจข้างหลังด้วยนี่ เนี่ยเก็บมากด E เก็บมาเลย เนี่ย สวย
เออ
แล้วก็เปิดรถ
มึงเอาอะไรไปบ้างเนี่ย
กูเอาไอ้เชี่ยนี่แหละ
มึงไม่เอาอะไรไปเลยเหรอ
<coughs> แล้วก็อย่าลืมเปิดไฟฉายนะอะไรนะ
มึงไม่เอาอะไรไปเลยเหรอ
เราต้องไปหาห้องผีเจอก่อนไว้แบบ มันจะมีเล่นสองแบบก็คือแบบไปหารีบไปหาห้องผีเลยหรือไม่ก็ขนของมารอไว้หน้าบ้านแต่กูแบบชอบเล่นไปหาห้องผีเลยมากกว่า
อ่ะกู อ๋อ
เวลาคุณจะกดคลิกเปิดไฟกดคลิกซ้ายธรรมดาเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผีมันดับไฟอยู่เดี๋ยวกูเปิดคัทเอาท์ให้ ระหว่างนี้
เอาเฮ้ย
มึงเปิดเทอร์โมมิเตอร์เอาเทอร์โมมิเตอร์ไล่ส่องห้องไปเรื่อยๆเว้ยถ้าอุณหภูมิมันติดลบหรือว่าอะไรอีกอย่างนึงเห็นปะเห็นนี้ปะ
เฮ้ย
อันนี้คือกระดูกเว้ย
เฮียกระดูกอะไรอะหมา
อันนี้คือจะเป็นภารกิจนอกเหนือของเราเว้ยเราต้องเอากล้องมาถ่ายรูปแล้วเก็บเราจะได้ตังค์เพิ่ม อย่าเพิ่งเก็บนะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปเปิดคัทเอาท์ให้ก่อนมือไปหาเลยไปหาห้องที่อุณหภูมิมันแบบต่ำแปลกๆอ่ะ
ไปหาอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไปคนเดียวนะ
มันยังไม่ออกหรอกเหี้ยผีใจดีผีน้อยแคสเปอร์
ฮะ
เดี๋ยวกูมาเปิดคัทเอาท์ให้ เดี๋ยวมึงเปิดคัทเอาท์แล้วมึงเจอสวิตช์ไฟมึงก็คลิกกดสวิตช์ไฟมันจะเปิดไฟ
เอาแล้ว เปิดคัทเอาท์เจอสวิตช์ไฟ
กูเปิดให้แล้วคัทเอาท์อ่ะมึงไปเปิดไฟ
อ๋อ เปิดตรงไหนวะไฟอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอยู่ไหนมึงอ่ะอ๋อตกใจ
กูเปิดไฟให้
<laughs>
โอเคนะครับตอนนี้เราจะอยู่ในขั้นตอนการหาผีนะครับน้องๆหนูๆมาดูครู
เออ ไหนครับ ไอ้ยกู
ซึ่งคาดว่าผีอาจจะอยู่ห้องที่อุณหภูมิติดลบนะครับตอนนี้เพราะว่าอุณหภูมิปกติอยู่ประมาณแบบ7-6อะไรเงี้ยแต่บางทีเทอร์โมมิเตอร์ก็ใช้ไม่ได้ใน
นัก
patch ใหม่นะ patch ใหม่เนี่ย
อะไร
มันต้องใช้แบบไอใช้อย่างอื่นอะใช้ sound sensor อะไรเงี้ย <coughs> แต่มึงหาไปก่อนเลย
อืม
ติดลบอะเนี่ยเห็นในพวกนี้ป่ะช้อนกับจานเนี่ยผีมันเป็นคนโยนเว้ยเนี่ยที่โยนบนพื้นเนี่ย
ไหนไหนไหน เหรอ แต่เมื่อกี้มัน
แต่อันนี้ยังไม่นับเป็น Ghost Event Ghost Event ก็คือแบบผีมันต้องปรากฏตัวออกมาไม่ก็มาหลอกเรา
เออเออ
อันนี้คือผีดับไฟเป็นไปได้ว่าเราอยู่ใกล้ห้องผี
ใช่เหรอไอ้เชี่ยผีดับไฟได้ด้วย
ผีเลยดับไฟ นี่ห้องนี้คุณเห็นว่าอุณหภูมิมันจะแปลกๆมันจะ1เมื่อกี้
เออ
2เห็นปะ
เออเออ
แสดงว่าผีมีความเป็นไปได้สูงว่าผีอยู่ห้องนี้ ไปมึงไปยืนตรงห้องนู้นดิว่า
เฮ้ยหนึ่ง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 
น่าจะห้องนู้นแล้ว อาจจะเป็นห้องนี้ห้องนอนเนี่ยห้องนอนเดี๋ยวไปขนของมาเพิ่มก่อนกันนะ
ของเพิ่มคืออะไร
ไป ก็ขนของมาเพื่อมาเตรียมหา evidence เนี่ยเตรียมหาเบาะแสเพื่อนมันต้องเอากล้องมาตั้งเอา
อ๋อ
EMF มาอ่านอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่กูเอาสมุดกับไอ้นี่ไปมึงถือกล้องวิดีโอไป
อ่า กูเต็มแล้วอะ
ไอ้สัส มึงโยนเทอร์โมมิเตอร์ทิ้งไปไม่ต้องใช้แล้ว
เอองั้นมึงใช้นะ กูถือกล้อง
ไม่ต้องแล้วเทอร์โมมิเตอร์เราได้แล้วไง
โอเคเราเจอเบาะแสใช่ไหม
เราเจอห้องผีแล้วเทอร์โมมิเตอร์ใช้แค่หาห้องผีก็พอ
เอาแล้วมึงไปไหนแล้วอ่ะ
กูเข้ามาในบ้านแล้วเดี๋ยวกูไปเปิดคัทเอาท์ก่อน
ไม่รอกูเลยเหรอ
<laughs> เปิดคัทเอาท์กูจะเข้ามาเปิดคัทเอาท์ก่อนไงแล้วแบบออก
แล้ว แล้วเปิดกล้องยังไงวะ
เปิดกล้องวิดีโอก็กดคลิกเหมือนกันแหละ
อ่า
ไป
สีเขียวแล้วนะตอนนี้เป็นสีเขียวพร้อมถ่ายใช่ไหม
นี่ เดี๋ยวไปวางไว้อะเห็นป่ะพอเวลามึงส่องลงพื้นมันจะเป็นรูปกล้องแบบลายน้ำอะกด F เพื่อวางไว้มันจะวางตรงนั้น
เออ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย where are you กูเปิดอันนี้ไง
เออกูวางไว้ตรงนี้นะ
Are you close วางเลยเพื่อนวางให้กล้องมันหันหน้าเข้าแบบเข้าไปในบ้าน
มึงคุยกับใครพี่อะ
เฮ้ย where are you are you here เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอะไรวะ
เสียงน้ำเปล่ะ
เสียงอะไรวะ
น้ำ
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวเฮ้ยผีมาเล่นทีวีนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ผีเปิดทีวีนี่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะแล้วกูไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปเอาของมาเพิ่มกันนะเอาของเพิ่ม
นี่ทำอะไรอ่ะ
วางทั้งหมด
ให้วางเขียนใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ววะหรือว่ามันอยู่ห้องทีวีวะไม่ได้ทีวี
หรือว่าเอากล้องไปตั้งในห้องทีวีไหม
ไม่ใช่อยู่ห้องนั้นแหละทางไหน เฮ้ย where are you เราลืมอ่านชื่อเลยว่าปกติอะถ้าเรียกชื่อผีอะมันจะทำให้ผีโมโหเพิ่มขึ้นได้เว้ย
เหรอ
ครับไปเดี๋ยวกูไปดูชื่อผีกันไปเอาของอย่างอื่นละมึงเอาอีเว็บโยนไปในห้องอย่างมึงจะถืออยู่อะ
เออเอาโยนไปในห้อง โยนไว้บนโซฟาเออ
เอาไว้ห้องแล้วใช่ปะ โอเคโซฟาเหี้ยแล้วไว้ในห้องเลยห้องนู้นเลย
อ้าว
เฮ้ยผีเมื่อกี้ผีมัน
พี่อะไรปิดไฟปิดไฟเหรอ
นี่มาดูตรงนี้นี่เห็นหน้าจอปะอันนี้ total activity หมายความว่าเป็นการกระทำของผีเว้ยถ้ายิ่งแบบสูงสุดคือ10อ่ะคือมันจะเป็น
เออ อ่า
ghost event หรือไม่ก็ผีฮันเลยออกมาล่า
เออ
แต่เมื่อกี้เราน่าจะอยู่แค่ห้องผี โอเค
<laughs> แต่มันมาหลอกอะไรก็แค่เปิดทีวีไหม
นี่ชื่อผีอยู่นี่
อ๋อมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตโอเคเห็นละเห็นละ
นี่ไอ้สัตว์ name is มาริจา
เนี่ยมาร์กาเร็ตจอห์นสัน
โอเค กูเอาอย่างอื่นไปก่อนเต็มมือจะละไอ้เหี้ยเอ้ยไว้มึงเอาอะไรไปก็ได้
<laughs> ไม้กางเขนเหรอ
กล้องไงกล้องถ่ายรูปไงเพื่อน
กล้องถ่ายรูปป่ะ
เอ
เอออ่ะ
อเผื่อผีออกจะได้ถ่ายรูปกดเวลากดถ่ายคลิกคลิกขวานะเว้ยแต่ว่ามึงเห็นว่ามันจะมีแค่
เออ
5ฟิล์มมันมีทั้งหมด5มึงใช้ให้มันคุ้มหน่อยนะก่อนอื่นมานี่ก่อนเลยมาถ่ายกระดูกก่อนเลยนี่เพื่อนตรงนี้เลย
เออ
ปั๊บ
แชะเรียบร้อย
แล้วก็เก็บเลยกูเก็บให้โอเคไปแต่แล้วเราเดี๋ยวเราไปห้องนู้นกัน
ไปแล้วเหลือสี่รูปครับ
ห้องผี
มาร์กาเร็ตไฮมาร์กาเร็ต
ก็เลยตกกู
ได้ยินปะ
ติด sound sensor กูติด sound sensor มาก่อนได้ยินไอ้ Margaret where are you
เฮ้ยเฮ้ย Are you hear me?
Margaret where are you Margaret are you here
กดอะไรนะ B B
Margaret Johnson are you here
B ป่ะ
กด B กด B Margaret are you here
ไฮไฮมากาเลไฮไฮ
Margaret Margareto Margareto ทิตาไรอยู่นะ Margareto Where are you Margareto
เราไม่มีไอ้เทอร์โมมิเตอร์เลย
Margareto ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเอาของเพิ่มก่อนของหมดมือแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่เฝ้าห้องดีป่ะ
เอออยู่มึงลองคุยในอันนั้นนะกด B คุยในไอ้ Spirit Box ไปเรื่อย
ไฮมากาเลต
EMF มึงเอาไปโยนไว้ในห้องเลยเพื่อกดเปิดแล้วเอาไปโยนไว้ในห้อง
อยู่คนเดียวมันเหงาเหลือเกินอยู่คนเดียวมันเหงาเหลือเกิน
เอาอะไรไปดีว่าเดี๋ยวกูเอาไปหา fingerprint
กูกลัวกูออกมาข้างนอกดีกว่า มันไม่ออกมาสักทีไว้นนท์กูมีไม้กางเขนด้วยไอ้สัตว์ ไฮปีเตอร์จอห์นสัน
พูดตรงไหนจริง
ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะทุบศาลหน้าบ้านคุณ
โอเคแล้วกูหา fingerprint กันเดี๋ยวมี แวบแวบ แวบ
ไอ้นนท์อยู่ไหนอะเฮ้ย อะไรอะตกใจไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูอยู่ กับมึง นี่แหละเพื่อน fingerprint
Fingerprint มันให้ทำ
ลายนิ้วมือไง
เดี๋ยวกูไปเอาไอ้นี้ไปไว้ในห้อง
มึงไม่ได้เปิดไปด้วยเนี่ยมา come on come on Margareto Sita Margareto are you here Margareto you here
เฮ้ยเฮ้ย
Margaret เชี่ย ดับไฟว่ะ
อะไร
Margaret
ไฮมาร์กเรส
Margaret Johnson where are you come out Margaret Johnson come out
เฮ้ยประตูเปิดอยู่เปล่า ไฮมาร์กเรสจอห์นสัน
Margaret Margaret Johnson no come on we don't afraid of you come on Margaret Johnson
มึงเรียกเป็นหมาเลยเหี้ย
Hey Margaret fuck you
<laughs> มึงเรียกผีเป็นหมาเลย
come on มันอยู่นี่เปล่าวะไอ้สัสแม่งไม่ออกเลยวะ
เอ้ย มึงตั้งกล้องไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวไปดูกดออฟก่อนกันนะ
อ่ะมึงปิดประตูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เวลาเปิดประตูก็คือมึงกดคลิกซ้ายมันจะเหมือนการจับเว้ยแล้วมึงก็แบบดึงปิดเองอ่ะดึงเปิดอ่ะ
อ่า ไอ้เหี้ยไฟแบบมืดเลย เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
เออมีไว้ก่อน มานี่แลนมานี่มาละ มึงไปดูกดออฟให้กูหน่อยใน
ในรถเหรอ
หน้าจอ แต่กูขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนข้างบนยังไม่ได้เช็คเลย มึงกดอันเนี้ยกดคลิกซ้ายไปเรื่อยจนแบบจนไปเจอกล้องที่ตั้งเนี่ยมัน hunt เห็นป่ะเวลามัน hunt ก็คือว่า
เออเออ
ไอแสงหน้าในไฟฉายมึงมันจะกระพริบอย่างงี้หมายความว่ามัน
เอาเหรอเออเออเออ
hunt ตรง activity มันจะขึ้นเป็น10อันนี้เราต้องหลบห้องแล้วอยู่เฉยๆรอมันจนหยุด hunt เว้ย
อ่าถ้าไม่รอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ถ้าโดนมันเจอแล้วมันแบบมาถึงตัวได้เราจะตายห่าตายโหง
อ่า ในห้องยังไม่มีอะไรนะที่ตั้งกล้อง ไม่มีอะไรนะเงียบเงียบ
อ่ะอันนี้เขาหยุด hunt ละเมื่อมันจะมี sanity เห็นปะค่า sanity อ่ะที่มันเป็นรูปสมองอ่ะ
เออ
sanity ถ้าเป็นศูนย์มันจะส่งผลให้ผีมันออกง่ายขึ้นเว้ย แล้วก็
อืม
นั่นแหละ
ของมึงสามของมึง 20 30ละ
เหี้ย เหี้ยผีมันขึ้นมาข้างบนไวสัตว์มันมาไล่เปิดประตูข้างบนหมดเลยเว้ย
เหรออี
เออเหี้ยดีมันไม่ออกไม่มาเปิดประตูห้องกู พวกแม่งอยู่ living room แน่เลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูเอา parabolic ไอ้นั้นมา
เฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงผีปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปดิ
เฮ้ยทำไมหัวขาดอ๋อมึงก้ม ทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะ
จะกลัวไหมสัตว์จะกลัวผีเห็นนี่ป่ะอันนี้คือ
สัส
parabolic เคียอะไรอย่างแหละมันจะเป็นเครื่องตรวจจับผีอีกอย่างนึงเว้ยเดี๋ยวตรวจจับไปขึ้นเสียง
อ่า เออเออเออเอาไปดิ
เออเอาแค่นี้แหละ
มึงไปไปไป
เออ ยังเรียนไม่ได้เฮียเลยตอนเนี้ย <laughs> บอกสมบูรณ์แสเฮียไม่ได้เลย
ไฮมาการเร็ต
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
Where you he เอ๊ะมันเปิดไฟเหรอหรือมึงเปิด
มันอยู่ห้องนี้เฮียผีมันอยู่อ่ะใช่วะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ผีมัน16ตรงไหนวะ
เธอมึง ใช้เครื่องวัดเหรอ
เออใช้เครื่องวัดผีอยู่ตอนเนี้ย
ออกมา
ห้องนู้นเลยมั้ง11เนี่ย6
เอ้า
เฮ้ยดับไฟก็วะ
มันปิดไฟอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเงาเงาไอสัตว์ตกใจ
7
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นนท์
6
คืออะไร
ชีพหายแล้วมันหันเพื่อนมันหัน
แล้วทำไงอ่ะ
หนีดิเพื่อน
เอาเอ้ยช่วยกูด้วยเอ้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 ยอยู่ข้างหลังกูเฮ้ยนนท์มันแห่ว่ะ
อ้าวไอสัตว์ มันแดกกูไปแล้ว
เอ้าแล้วกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่ห้องนั้นเว้ยมันอยู่ห้องครัวไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้นนท์ ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ยังไงอะ กูจะเปิดประตูยังไงวะ
มึ ก็กดเปิดธรรมดา
กดอะไรอ่ะมันล็อกไอ้สัตว์
ไม่ล็อกมึงกดดึงออกมาดิเหี้ยตูมันเปิดแบบดึง
ดึงยังไง
นี่
กดอะไรดึงอ่ะ
กดคลิกซ้ายไงคลิกซ้ายคือการจับเว้ยเหมือนแบบมึงใช้มือจับอ่ะเออผีออกไอ้แจ็ค
ไหน เฮ้ยกูปิดไฟอยู่เฮ้ยข้างหลังกู
นี่ ผีออกนี่ไอ้แจ็คผีอยู่หลังมึง
เฮ้ยกูตาย เฮ้ยกูมองไม่เห็นกูโดนแดกเหี้ย
ไอ้เหี้ยผีเด็กไอ้ชาติ
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
สวยแต่คู่เหี้ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเลยกูว่า
เออ ทำไมอะไอ้สายกูตายกูกดถ่ายรูปอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ผีมันอยู่ข้างหลังมันเกิดข้างหลังอย่างเงี้ยมันเกิดห้องครัวจริงด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันผีมันแบบมาหากูวะ
งั้นกูตายแล้วพอมันตายแล้วมึงจะเข้าโลกวิญญาณเว้ยแล้วมึงก็จะแบบก็เดินเดินได้ทั่วเลย
อ๋อไม่ให้กูคลิกซ้ายแล้วกูถือกล้องอยู่กูก็กดถ่ายกดถ่ายอย่างเดียวไอ้เหี้ย
มันล็อกเหรอวะ ไอ้สัตว์มึงคลิกขวาทำควยอะไรคลิกขวามันคือถ่ายไอ้เหี้ยต้องคลิกซ้าย
เออ เออกูคลิกแล้วแหละซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆโอเคครับจบไปหนึ่งเกมเดินโง่หนึ่งเกม
เออ ไอ้เหี้ยเหนื่อย เดี๋ยวขอออกไปกล้องน้ำ